กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอี้ยง ชาแนล พี่น้องมื้อนี้น้องเอี้ยงพาทุกคนมาเที่ยววัดถ้ำเจียพี่น้องวัดดังในลาวได้พี่น้องในปัจจุบันนี้แล้วก็ปีใหม่ลาวเนาะมื้อนี้ก็เลยมาขอพรพี่น้องพาทุกคนมาเอาบุญนำกัน มาเชิญเที่ยวได้เด้อพี่น้องผู้ใดที่อยากมาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศปีใหม่ลาวพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังใดไปติดตามนำกันเลย นี่พี่น้องหลวงหลายเพิ่นมาศรัทธาเพิ่นยังไงพี่น้องตอนนี้ก็ได้ที่มาพระองค์ใหญ่ <laughs> เพื่อใด
อนุกาเอาออกทาง
ฮะ น้องมาเอาบุญเอาศีลนำกันมาเที่ยวมาชมวัดถ้ำเจียพี่น้อง น้องมาเบิ่งเต่าใหญ่พี่น้องเต่าใหญ่สีทองรูปปั้นพี่น้อง
สุข สนุกใจเงินลาไปมาจะได้ยากเด้อแม่น้อสุทางเพิ่นอยู่เรื่อยบ่มีหูว่าจนเด้อแม่เด้อให้พ้นทุกข์อุกอักเอา
เบิ่ง
สุขหนึ่งมีเฮือนซ่านสุขหนึ่งหลานเหลนหลายคำแรงแฝงเฝ้าสุขมีหน้ามีเข่าว่างขั้วเจ็บแรงเด้อแม่เด้อส่วนพละพลังให้แข็งแกร่งและให้เจ้าแห้งคือสีโกเท้าข้าวเข่ายำเมือง
ใหญ่แฮงพี่น้องสีทอง อันนี้ก็สิเป็นพญานาคทางขึ้นวัดพี่น้องขึ้นไปวัดเนาะงามหลายพี่น้องทางนี้
ไปนึกเอาฮาโลนี่ นี่นี่นี่สิบอกวิธีอยากให้ปลาลอยมาอันเฮ็ดจังไดนี่นี่นี่ดีดน้ำตุ๊ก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 นี่มันก็จะมาแล้วพี่น้อง
ใครเห็นปลา
สิลังมาลังมาแล้วเนาะนี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง
วิธีวิธีเบิ่งปลาเด้อบ่ง่ายๆเลยพี่น้อง ดีดน้ำนี่โอ้ ดีดน้ำนี่มันก็มาแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่น้อง นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ ลูกออกกระยันมันสวบ
โอ้ตัวใหญ่แฮงเนาะตัวนี้ใหญ่เนาะ พูดละ
ปลาปลาเสื้อพี่เด้อ
อ๋อโอ้โอ้ตัวที่นั่นมาเลย
นี่นี่นี่โอ้ปลาสีทองก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่หันมันอยู่ใส่มันจะลังมาพี่น้องขาเขาต้องน้ำแล้วเนาะแบบว่ามันมันคิดว่าเขาสิเอาหัวอาหารให้มันกินนะพี่น้องประมาณนี้เนาะ
คือร้านค้าเนาะพี่น้อง ร้านค้าผู้ที่มาเที่ยวมาชมนี่แหละเมื่อยพักผ่อนก็มากินน้ำเย็นๆอยู่ทางนี้ก็ได้พี่น้อง ขายดีแฮงพี่น้อง เพราะว่ามีคนหลาย เป็นแนวใดบรรยากาศอยู่พี่น้อง ค่ะ พญานาคก็มีสองแบบพี่น้องมีสีเขียวแถบเหลืองแล้วก็มีสีขาวแถบเหลืองพี่น้องชมมาตรงนั้นสงกรานต์ปีใหม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายนะพี่น้อง ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องมื้อนี้ อืม ปลาดุกใหญ่
ตัวนั้นมีหนวดทุกคน แล้วก็จะเห็นตัวนั้นมีหนวด มันเห็นตัวนั้นมีหนวด
ปลาใหญ่
โอ้ยพอเห็นตัวนั้นมีหนวดยาวเลย
เอาประกาศขออนุญาตสืบต่อพี่น้อง
ตัวใหญ่อ่ะโอ้ยใส่หัวอะไรใส่
จะมีแม่ผู้ผง
เอ้ยตัวใหญ่มากเลย
ดับลงปูนชาวบ้านพักค้า
เอาเห็นตัวใหญ่เออนั่นน่ะ
มีปัจจัยมาห่วงห้าหมื่นกีบจะแม่เด้อเนาะ มีแม่ดวงมาลาบ้านดงนาคำมีปัจจัยห่วงอยู่สองหมื่นกีบ แล้วก็มีแม่ทุน
ชื่อเพิ่นวัดถ้ำเจียเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่มีสัญลักษณ์นี่พี่น้อง
บ้านดงนาคำ มีปัจจัยห่วงสองหมื่นกีบ
นี่สัญลักษณ์
สาธุแม่เด้อเนาะเอาลูกหลานได้รับมาแล้ว
มันอยู่ไกลแคมป์ของพี่น้องวัดอันนี้ เบิ่งพี่น้องปลาก็หลายดีแบบเพิ่นมาปล่อย นั่นน่ะ ปลาอันนั้นเนาะ บ่มันได้กินอาหารดีเนาะ เป็นไงแหละครู ก็จะมา ห้องไป ไป ไปเลาะเบิ่งพุ่นแล้วก็ถ่ายมาทางนี้ปะ อ๋อ ไปยืนได้จะถ่ายนี่ น้องเป็นจังใดหลังจากที่พาเลาะพาชมบรรยากาศบุญปีใหม่ลาวมื้อสุดท้ายของพวกเราม่วนอยู่บ่ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอาบุญนำกัน มาวันนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง YouTube เอี้ยง Channel นี่เด้อพี่น้องเด้อโอกาสหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย นี่ กำลังไปพี่น้อง
กำลังไปกำลังมือ
กำลังไปกำลังเมือตอนนี้เขากำลังเมือพี่น้อง
เฮ็ด รถติด
ติดเนาะ
กำลังมาค่ะกำลังมา
นี่ก็เป็นห้านพี่น้องใส่เครื่องมันยืน